พอได้เห็นตัวอย่างภาพยนตร์เรื่องนี้นะคะทำให้พิมพ์อยากจะดูภาพยนตร์เรื่องนี้มากๆเลยค่ะเพราะว่าเป็นคนที่ชอบภาพยนตร์โรแมนติกภาพยนตร์เรื่องนี้เราดูแล้วเรารู้สึกว่าแบบเฮ้ยการที่เขาเนี่ย ส่งจดหมายกลับมาหาคนที่แบบคนรักเก่าคนที่แบบแอบรักอะไรอย่างเงี้ยมันจะต้องแบบมีความหมายอะไรบางอย่างแน่ๆเลยแล้วอีกอย่างนะคะเป็นแฟนคลับของคุณซาโต้ทาเครุอยู่แล้วค่ะแล้วก็ เจ้าพ่อหนังรักโรแมนติกก็เลยอยากจะรู้ว่าเรื่องนี้เนี่ยจะออกมาเป็นลักษณะไหนนะคะก็คือแบบยิ่งอยากทำให้อยากดูเข้าไปอีกมากๆเลยค่ะถ้าพูดถึงเรื่องรักครั้งแรกมันเป็นอะไรที่แบบ impact มากแล้วยิ่งอันเนี้ยเนี่ยเป็นเหมือนกับแบบความรักครั้งแรกกับความรักครั้งสุดท้ายอยากรู้ว่าแบบเอ้ยตอนหลังเขาจะตัดสินใจยังไงเขาจะแบบเลือกเส้นทางในอนาคตต่อไปยังไงคะ
愛を終わらせない方法、それは何でしょう？
ค่ะสำหรับภาพยนตร์เรื่อง APRILCOMESHEWILL นะคะจะเข้าโรงภาพยนตร์วันที่ 11 เมษายนนี้นะคะ จะโรแมนติกขนาดไหนก็อย่าลืมมาชมกันเยอะๆนะคะ